สวัสดีครับ พบกับผมห้องการทดลองนะครับผมและวันนี้เราอยู่กับเกม One Piece Cruise นะครับผมคืออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับผม และเกมนี้ฮะก็เป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะครับผม และจะมีระบบที่สำคัญนั่นก็คือระบบกาชาปองฮะฮ่าฮ่าฮ่านั่นแหละฮะวันนี้ผมก็เลยจะมาสุ่มกาชาในเกมนี้กันนะครับผมต้องบอกว่า เอ่อเกมนี้ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่ครับ แต่ก็เกลืออยู่ครับผม <laughs> ขึ้นชื่อว่ากาชานะครับ เกมไหนก็ต้องเกลือนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้นะครับผม นี่ฮะกดเข้ามาฮะแล้วก็เขาจะมีกิจกรรมใหม่นะครับผมซึ่งผมจะสุ่ม อ่า ตัวนี้แหละฮะผมอยากได้ S แล้วก็ยามาโตะนะครับผมแล้วลูฟี่ก็ ดีครับ แต่ว่าผมผมมีเยอะแล้วดีลูฟี่อ่ะก็จะมีชอปเปอร์ด้วยนะครับแม่ส่วนตู้นี้ครับก็จะมี ไคโดนะครับก็ยามาโตะด้วยฮะ ตัวนี้ก็น่าสนใจว่ะ ตัวนี้เป็นตัวละคร The Movie ล่าสุดนะเนี่ย เออเราสุ่มตู้ไหนดีฮะก็ขออนุญาตสุ่มตู้นี้เลยด้วยกันนะครับผม ซึ่งเกมนี้ฮะหนึ่งโลเท่ากับห้าผลปีศาจนะครับผมและสุ่มสิบครั้งฮะจะเท่ากับห้าสิบผลปีศาจนะครับแต่ว่าจะมีแถมให้อีกหนึ่งโลนะฮะผมก็เป็นสิบเอ็ดครั้งเท่ากับห้าสิบผลปีศาจฮะ และตอนนี้ผมมีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบนะครับผมก็สุ่มได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สุ่มได้ประมาณเจ็ดสิบครั้งนะครับผมก็ต้องมาดูว่าเจ็ดสิบครั้งของเราจะได้ของดีหรือของเกลือเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับก็ไปกันเลยดีกว่าครับผมสิบโลบวกหนึ่งครับสุ่มเข้าไปครับใช้ทั้งหมดห้าสิบผลนะ เอาวะ yes sir yes sir ระบบกาชาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ดึงไอ้หนุ่มยางยืดดึงเข้าไปนาการเอาว่าแบบนี้ถือว่าดีครับถ้ามีหน้าเป็นลูฟี่เกียร์สี่ด้วยโอเคแบบนี้ถือว่าของดีนะครับทุกคนใบแดงมานะครับเหลืองเหลืองแดงแดงเหลืองเหลืองครับแดงมีสองใบครับ แดงมีสามใบฮะ เฮ้ย เฮ้ยถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับคนเอาวะ โอ้ ได้หกลองนภาครับที่สู้กับโรบี้นะผม แบบนี้แสดงว่าเราได้ตัวหกดาวนะฮะถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ แต่ตอนนี้เขายังเวลหนึ่งอยู่ครับทำให้เห็นว่าเขาเวลเขาห้าดาวครับแต่จริงๆถ้าอัพเต็มตัวนี้เวลเวลหกสิบอ๋อ เอ่อหกดาวครับนี้ โอเค เอาว่า เอ่อสี่ดาวโอเค ปัดไป โมเลีย สี่ดาว ไม่โมเลียก็มีไม่มีตัวเทพเลยนะ อืมน่ารักน่ารักแต่ตัวนี้ก็ยังไม่มีตัวเทพเลย มันมีห้าดาวหกดาวเลย เงียบจัง มาลุ้นใบแดงดีกว่าฮะจุดนี้ลุ้นห้าดาวเนี่ยโอ้ ใบแดงครับมาลุ้นใบแดงอีกใบหนึ่งครับซึ่งจะเป็น เอาว่า โอ้โห สุ่มแค่สิบครั้ง สุ่มแค่สิบครั้งผมก็ได้ของดีนะครับ โอ้โห ไคโดกับบิ๊กมัมปะทะกันฮะจำนี้เกมนี้ไม่เกลือนะครับสำหรับใครที่อยากได้เกมดีๆ และไม่เกลือแนะนำเลยครับแม่สปอนเซอร์เหรอเปล่าครับ <laughs> ผมชอบจริงเกมนี้ผมชอบจริงด้วยความเกลือของเขาไม่ค่อยมีครับนี่ครับได้เป็นเวอร์ชัน วี เอส นะครับผม อ่าตัวนี้ก็ถ้าอัพเต็มก็จะเวลหกดาวนะครับ จะได้หกดาวแต่นี่ยังห้าดาวอยู่นะฮะ <sighs> น่ารัก อันนี้มีแล้วนะครับผม อีกใบหนึ่งครับต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ โอ้ ได้อีกแล้ว <laughs> ก็ถือว่าดีครับสามารถเอาไปอัพเวลได้นะครับผมเอาไปอัพเวลได้เลยมันจะได้เป็นเวล max เอาวะนามิวะนามิกี่ดาวอ่ะ นี่นามิใครอ่ะนามิห้าดาว ก็ต้องมาดูก่อนว่าเก่งหรือเปล่านะครับและใบแถมฮะเจ้านี้ก็เป็นสีเหลืองธรรมดาครับ เป็นชิราโฮชิ น่ารักชิราโฮชิเวอร์ชัน ฮาโลวีนนะครับผมก็โอเคนะสุ่มสิบ สิบใบแรกนะครับผมสามใบนะฮะเราได้เป็นอ่าหกดาวนะครับผม ดีครับดีต่อไปสุ่มอีกครั้งนะฮะจังหวะนี้โอ้โห ไม่ผมดีใจว่ะ อืมโอเค ได้ใบซ้ำก็โอเคมาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วฮะ เอ้าไม่มีเกียร์สี่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบ โอ้โหไม้กูดีใจเล่นเฉยเหลืองหมดเลยครับตานี้ ลายใบได้ครับอุ้ย อุ้ยวันนี้น่าสนใจว่ะ แชงกับบาร์กี้ตอนเด็กนะครับผมเอามาปั้นเล่นๆได้นะผมว่า เป็นใบน่ารักน่ารัก เอาว่าตัวนี้นะครับผมเป็นกับบอกดับแดงฮะ ตัวนี้เป็นซามูไร โอ้ยตัวนี้ตัวที่แทงหนวดขาวนี่ว่าสี่ดาว <laughs> โอเค โอเคนี่จากอ่าเดโรซ่านะครับผม แล้วก็ ตัวอะไรอ่ะแม่ใครรู้จักบอกผมดีครับผมไม่รู้ตัวนี้ โซโลครับอืมโซโลห้าดาว แม่ ผมไม่ได้โซโลหกดาวเลยนะตัวนี้คุมะ เท่มากแต่แค่สี่ดาว ว่าถ้าเก่งๆนี่ผมมั่นนะแต่มันสี่ดาวเองอะครับ สวยเลยเพื่อน โอนามิอีกแล้ว คือเราได้นามิเยอะมากไม่รู้จะเอานามิไปทำอะไรละ โอเคครับแม่ ถูกปะใบแถมต้องเป็นแดงแล้วโอเค เพราะว่ามันมีแอนิเมชันให้นะผม อุ้ย ได้อันนี้ได้ อันนี้ได้ครับ ครับผมน่ารัก โอ้แครอทเวอร์ชันอารองอารองแปลงร่างซูรองเออเออเออกูรวย กูรวยวันนี้กูเก่งกูมีตัวคนเก่งๆแล้ว เฮ้ย โอเคสุ่มต่อครับสุ่มต่อยาวๆ ของดี มาอีกแล้ว ลูฟี่เกรดสี่ด้วยครับขอลูฟี่เกรดสวยมาก อันนี้จะได้เยอะหน่อยแหละผมว่าไหนแดงอะไม่มีแดงเลยอะ ไม่มีมีหนึ่งใบว่ะ ได้ใบเดียวเองเหรอต้องสองใบดิโอ้โหได้แดงใบเดียวครับ โอเค ตั้งแต่เราสุ่มมานี่ทุกครั้งเรายังไม่เคยไม่ได้หกดาวเลยนะครั้งแรกเราก็ได้หกดาวสามตัวครั้งที่สองเราได้หกดาวหนึ่งตัวนะครับ ส่วนครั้งนี้เราได้หกดาวหนึ่งตัว ต้องมาลุ้นกันว่าด้วยตัวอะไรนะฮะเอาว่ะ ตัวฟลามิงโก้ว่ะ ตัวฟลามิงโก้สี่ดาว เอาว่ะห้าดาวป่ะตัวนี้ห้าดาวป่ะห้าดาวโอเค ไปเล่นได้ครับ โอเคมามา หกดาวลุ้นหกดาวเขาเนี่ย อุ้ยโคโคไดกับนิโคโรบินว่ะ อืมนี่เท่อันนี้เท่อันนี้ผมชอบความเท่ส่วนตัว เธออีกแล้วเหรอเธออีกแล้วเหรอเอาป่ะมาลุ้นไปหกดาวครับว่าจะได้อุ้ย จบแล้วครับ จบแล้วครับผมได้ใบหกดาวที่เก่งมากเก่งอันดับต้นๆของเกมนี้ครับผมโอ้ชีวิตนี้ผมสบายนะครับทุกคนผมสบายนะครับ แต่ยังไม่เก้าเก้ายังไม่โอเคนะคือถ้าต้องได้ต้องเก่งก็ต้องเวลร้อยกว่าร้อยบวกร้อยอัพนะฮะแต่ถ้ายังห้ายังเวลเก้า โอเค เอาวะใบแดงอีกใบครับตอนนี้ครับแม่เรามีเรามี
白ひげは所詮千の時代の敗北者じゃけ。敗北者。
เอาว่ะ ที่ผมมีแล้วไม่ใช่เหรอวะไม่ลืมเป็นใบใหม่วะ ชิบหายแล้วแล้วผมจะปั้นตัวไหนดีอะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกันงงว่ะ แม่สวยจังครับตอนนี้เราได้เอ่อหกดาวมาสองใบครับก็จะมีเอสกับยามาโตะนะครับผมแล้วก็เอสกับอาคาอินุนะครับเวอร์ชันปะทะกันนะครับผม สวยจริง แม่สุ่มรัวๆว่ะวันนี้ ดวงผมมาว่ะ ดวงผมมาว่ะ นี่ดวงมาว่ะ เอามาอีกแล้วเอ้ามีแค่ลูฟี่คนเดียวอ่ะโอ้โห รอบนี้กูว่าเหลืองใบเหลืองหมดเหลืองหมด ไปแถมจะได้แดงหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะเจ้านี้ เอาปะ เดี๋ยวเพื่อนไปยาวๆคลิปยาวๆ ลูฟี่ว่ะไหนลูฟี่ดีนะเอาไปอัพเวลได้ ตอนนี้ผมมีลูฟี่ โอ้ย เอ้า จากเหลืองเป็นแดง มาอีกแล้วอู้ มาอีกแล้ว เฮ้ยลุกลุกกี่ดาวห้าดาวว่ะเขาน่าสนใจ นานะเท่เท่ เอาวะราชาวะ โอเคโอเค โอเค skip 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 ใบแถมเป็นแดงโอ้ไม่มีเฉยโอ้โหรอบนี้ได้แดงใบเดียวครับซึ่งเป็นใบซ้ำนะผมได้เป็นของดีครับแม่คือถ้าซ้ำแบบเนี้ย เราสามารถเอาอัพไปอัพเวลได้จากเวล max แค่เก้าสิบเก้านะสามารถอัพเป็น เวลหนึ่งร้อยห้าได้ครับผม ดี ไปเหลืออีกสองรอบสุดท้ายครับอีกยี่สิบรอบสุดท้ายฮะ ก็ส่งไปเลยครับวันนี้ อีกเอาว่ะลูฟี่มาอีกขอเกซีมาอีกทีป่ะขอเกซีมาอีกทีได้ป่ะโอเค แต่สองใบแน่นอนสองใบขึ้นแน่นอนตัวนี้สองใบขึ้นแน่นอน สองใบขึ้นแน่นอนโอเคครับ ต้องมาดูที่คาดซีนนะครับผมว่าเออ อ่าใบแดงกี่ใบ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า เน็ตพังโอเคมาครับผม โอ้โหเริ่มด้วยโอนามิครับและใบแดงมาหนึ่งใบครับเราขอลุ้นว่าเป็นตัว ก็ได้ก็ได้อยู่นี้ก็ได้อยู่แหละก็ได้อยู่แหละลูกลูกของบิ๊กบัมนะฮะช่วงนี้ แม่สวยเก่งสวยเก่ง เอาวะราชา คิดมากแต่เนี่ยเมื่อกี้ ถูกแล้วครับ คลิปรัวคลิปรัวเรามาลุ้นหกดาว วันนี้ห้าดาวอ่ะ อุ้ยแม่มาสองตัวติดแล้วเหรอ เออตัวติดแล้วเหรอมาวะลุ้นครับลุ้นกันดีกว่าครับเจ้าวันนี้และเป็น ได้ได้รับลูกจิเก่งอยู่มั้ง แม่เก่งอยู่เก่งอยู่เก่งอยู่ อ๋อสวยเลยครับสวยเลยครับในรับลูกจิกูยิ้มเลย สามารถแปลงร่างเป็นร่างอ่านั้นได้มั้งผมว่าเชื่อผม เลยไปได้เป็นร่างอ่า เอาว่าและแถมอีกใบครับตอนนี้เราได้อ่า หกดาวสามใบ เป็นคริสว่า เอาว่าได้อยู่ได้อยู่ในกูเซียนนะว่าเราได้อ่าหกดาวสามใบครับก็จะมีคาตาคุริกับผองเพื่อนครับแล้วก็มีล็อบบุจิแล้วก็มีคริสแดงนะครับผมไม่รู้เก่งหรือเปล่าครับคริสแดง เอาวะสุ่มปะ ไปรวมนี้สุ่มไปรัว ติดกูติดใจติดใจ โอ้ยชิบหายแล้วรอบนี้เหลืองหมดโอ้โหมันให้เกลือผมแล้วครับพี่ มันให้เกลือกูแล้ว เบิร์ดคำสิว่าวเบิร์ดคำสิว่าวแล้วนี่เกลือของแท้แล้วเนี่ยเกลือของแท้แล้วครับ เอาว่าเกลือของแท้แล้วเพื่อนเกลือของแท้แล้ว โอเคคุมานี่ไม่มีห้าดาวหกดาวผมเลยนะมีแค่สี่ดาวออกมารัวๆนะ โอเคครับตัวนี้เป็นทหารเรือที่โดนโดนโปรมี่เอาเดี๋ยวอันนี้เอาไปอัพเวลได้ครับตอนนี้ผมมีหกดาวแล้วดีเอามาอัพเวลได้ ตัวนี้เดียวไปอัพเวลได้ เออตัวนี้ ได้อยู่มั้ง โอเค ทำดีฮะทำดีฮะ โอเค โอ้ยเอาไปอัพเวลได้ตัวนี้เอาไปอัพเวลได้ และใบแถมเอาแดงว่ะนึกว่าจะเกลือซะแล้วครับแต่ว่าหกดาวยังมาฮะ <laughs> มาใหม่อ่ะ มาใหม่อ่ะ เออเออมึงหล่อมึงเจ๋งมึงหล่อมึงเจ๋งเก่งเปล่าถามจริงว่าเก่งเปล่า คาเวนนิสหกดาวว่ะก็ลองดูนะเผื่อเก่งนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ะ น่าจะเป็นโลสุดท้ายของเราครับสิบใบสุดท้ายฮะเพราะว่าตอนนี้ผมปีศาจทั้งหมดแล้วนะครับผม แต่ตัวตู้เลนเรายังไม่ได้นะ แม่ตัวตู้เลนออกยากมากเลยอ่ะ โอ้โหมาใบเดียวเองเหรอ นี่ส่งไปเจ็ดสิบครั้งนะฮะ ออกมาใบเดียวเองอ่ะคิดดู นี่มันก็เกินไปแบบภาพเนี้ย มันสิบแปดบวกเปล่าภาพนี้ สิบแปดบวกเปล่าวะ เฮ้ย โอ้โหโมะมึงก็หื่นเกินเปล่าเฮ้ย เฮ้ยนะครับ โอเคอันนี้เป็น ราชาเวอร์ชันคริสต์มาสนะครับผมของขวัญปีใหม่ สวยเลย ตัวนี้ห้าดาวเลยเหรอ นามิอีกแล้วนามิ มีอะไรกับอ้าว แม่นามิมาบ่อยมาก โอเคโอเค โอ้เกลือว่ะทุกคน เฮ้ยเท่นะอันนี้เท่นะ ห้าดาวว่ะก็ได้อยู่ เอาเลยสุดเลยสุดเลย โอเค โอเคและใบแถมเป็นใบแดงโอเค หกดาวมาลุ้นใบไทยเราจะได้ตู้เลทกันหรือเปล่าครับและเป็น หนวดขาวครับ ได้อยู่ว่ะ แม่ก็โอเคนะครับอย่างนี้ก็โอเคนะฮะ เคเลยอ่ะเคเลยอ่ะ แม่ อ๋อคุ้มเลยอิ่มเลยครับสำหรับเกมนี้ฮะกาชาปองแต่ว่าตู้เลทเราไม่ได้ได้ได้เอ่อเอสกับ อ่ายามาโตะครับได้ครับแต่ว่าลูฟี่ไม่ได้ครับชอปเปอร์ก็ไม่ได้ครับซันจิแต่เราไม่ได้เลยซันจินามิ ไม่ได้เลย แม่ได้อยู่ตัวเดียวครับตอนนี้ <laughs> แต่ก็โอเคครับได้ไม่ได้ตัวตัวเลทมาแต่ได้ตัวอื่นมาก็โหดอยู่พอสมควรครับโอเคแล้วเราก็มาดูตัวละครหกดาวที่เราได้กันนะครับผม ตัวแรกนะครับผมก็เป็นอ่า ไคโดกับบิ๊กมัมครับผม โอเคครับจะได้ เอส กับอาคาอินุนะครับผม แล้วก็ได้ เอส กับอายามาโตะฮะ ก็ได้นะแม่ถือว่าเก่งครับตัวนี้ หนวดขาวฮะ แม่คิดครับผม ไม่รู้เก่งหรือเปล่าแล้วตัวนี้ หกดาวฮะ ก็ได้อยู่คาตาคุริครับกับของเพื่อนครับผม ลูกๆพี่น้องของเขา รอบลุจินะฮะ อันนี้หกดาว ถ้าอัพเวลก็จะเป็นร่างสิงโตปะเป็นร่างเสือ น่าจะใช่ นี่ไง แม่ตัวนี้เก่งครับ ตัวนี้เก่ง หนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้มาทำไมครับ <laughs> ขาดไปนิดหกดาวนะครับผม เป็นไปได้ครับ ตัวละครตัวนี้มีหกดาวนะครับผม ไม่รู้เก่งหรือเปล่าครับ แม่ก็ต้องไปลองดูนะครับผมว่าเก่งไหมก็ไม่แน่ใจ อ่า แครอทครับ เวอร์ชันร่าง อ่า ร่างอะไรนะ ซูรอง โหผมได้ว่ะ เก่งว่ะ ตัวนี้ นี่ครับผม หกล่องหน้าผานะครับผม อันนี้ก็หกดาวนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวละครหกดาวนะฮะ ก็ อืม ดีครับผม เกมนี้ผมว่า โอ้หกดาวรัวๆครับ หกดาวรัวๆฮะ อยู่นี้ แหมสำหรับใครที่อยากเล่นเกมที่ไม่ค่อยเกลือนะครับผมก็สามารถมาโหลดเล่นเกมนี้ได้ครับ One Piece นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งชื่อเกมไว้ ในคลิปครับผม ไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมพอหอมปากหอมคอนะครับ แม่วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับเกม One Piece นะครับผม และก่อนจากกันฮะเราจะมาให้ดูตัวละครหกดาวที่เราได้และนำเสนอกันนะครับผม วันนี้ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆฮะเจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการครับบ๊ายบายครับผม
礼を言うのが先じゃないか。
ユティアの分まで。
よう見ちょれ。おい、待て。蹴りつけていく。
相手になってやる。